ได้ยินคำว่า Hybrid Cooling System ด้วยอันนี้คือยังไงครับผม
เนื่องจากไอ้ระบบกักเก็บพลังงานนี้เนี่ยมันต้องมันจำเป็นต้องมีการระบายความร้อนนะครับในระหว่างที่พลังงานมันเข้ามาแล้วมันออกไปเนี่ยมันมันมีความร้อนเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในการที่ทำให้ระบบมันทำงานได้อย่างปลอดภัยเนี่ยส่วนหนึ่งคือการระบายความร้อน
อืม
อย่างเหมาะสม ซึ่งในอดีตเนี่ยการระบายความร้อนมันเป็นใช้อากาศ
ครับผม
นะครับทำให้แบตเตอรี่มันเย็น
ครับ
ซึ่งมันก็ round trip efficiency ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันอาจจะทำให้ไม่ได้มีประสิทธิภาพดีนัก
อืม
round trip efficiency มันอาจจะต่ำหน่อย
อืม
ทีนี้วิวัฒนาการมันก็เลยเปลี่ยนจากการระบายความร้อนด้วยอากาศ
ครับ
เป็นระบายความร้อนด้วยของเหลว นี่คือวิวัฒนาการก่อน ซึ่งมันก็ทำให้ round trip efficiency มันดีขึ้น
ครับ
แต่หัวเว่ยเราไม่ได้ใช้คำว่า liquid cooling เราใช้คำว่า hybrid
ครับ
เป็นลูกผสมระหว่าง สอง เทคโนโลยีนี้
อืม
แล้วก็เรามีวิธีการในการบอกที่จะให้ไม่รู้ว่า ณช่วงเวลาไหนสถานการณ์ไหนใช้เป็น air cooling นะครับหรือเป็น
ครับ
passive cooling ได้
อืม
ในช่วงเวลาไหนเป็น liquid cooling มี compressor เข้ามาร่วมนะครับให้การทำความเย็นมันไหลผ่านสู่แบตเตอรี่โดยตรงผ่านของเหลว
ครับ
สิ่งที่เราได้ก็คือ efficiency ที่ดีที่สุด
อืม
อ่านี่คือความหมายของ hybrid cooling ของเรา